บอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวเราเจอกันที่ไทยแน่นอนสำหรับตัว IM5 0 ถึง 100 2.74 คุณดูด้านข้างตัวรถ เห็นปะสัดส่วนลงตัวเลย คุณดู shape ตรงนี้ ใช้ได้ ผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งตรงที่ดีไซน์เขาเนี่ยเขาจะมีตัวหน้าจอมอนิเตอร์ LED แบบนี้ นี่ น้องหมา ลำโพงมีทั้งหมด 20 speaker นะครับ แล้วก็เกรดเครื่องเสียงถือว่าโอเค จอคนนั่งตอนหน้าก็จะเป็นอีกจอหนึ่งฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาก้านเกียร์
เบียดอยู่กับพี่โค้กนี่แหละเบียดอยู่กับพี่โค้กนี่แหละ
<laughs> กระจกด้านหลังนะฮะ
แคบนิดเดียว
นี่คือการนั่ง IM5 นะคือทำให้รู้สึกว่าขามันอาจจะชันหรือเปล่า ดูนะผมยืนปกตินะ นี่คือทั้งหมดของ IM5 ที่เราจะได้เจอกันที่ไทยแน่นอน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะสวัสดีจากประเทศจีนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ IM Motor ของทาง SAIC นั่นเองนะบอกเลยว่าคันนี้เดี๋ยวเราเจอกันที่ไทยแน่นอนสำหรับตัว IM5 หรือ IM5 นั่นเอง รถไฟฟ้า 100% ที่เป็นสไตล์ซีดานนะก่อนหน้านี้เขาเปิดตัว IM6 หรือ IM6 ไปแล้วนะที่เป็นรถไฟฟ้าสายหรู แน่นอนไม่ได้ความหรูไม่ได้ช่วงล่างที่มันแน่น ไม่ได้เป็นช่วงล่างสไตล์จีนจ๋านะเพราะว่าผมไปลองขับมาแล้ว แต่คันนี้เป็นสไตล์ซีดานที่ผมรู้สึกว่ามันลงตัวกว่าตัว SUV หลายจุดเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเส้นสาย ไม่ว่าจะเป็นสเปคนะฮะแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราจะพาไปชมกันนะครับก็ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูสเปคตัวมอเตอร์คู่กันก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เบื้องต้นนะออปชันหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่ confirm นะว่าจะเหมือนคันที่รีวิวไหมเมื่อไปถึงไทยนะครับก็ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ผมเลือกฟิล์ม Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง 97%ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้อง Super Hi-Kool
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราพาไปดู IM5 คันนี้กันเลยครับ ด้านหน้าของเรานี่คือตัว IM5 นะครับที่กำลังจะไปทำตลาดในไทยนั่นเองนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้นะทาง MG ก็เปิดตัว IM6 ไปแล้วนะครับที่เปิดราคานะครับแล้วก็เริ่มส่งมอบให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวถังหนึ่งนะสไตล์ซีดานที่ผมว่าสัดส่วนเนี่ยดีไซน์เนี่ยค่อนข้างลงตัว IM5 และ IM5 คันนี้นะครับ ความยาวโดยรวมเนี่ย 4,931 มิลลิเมตรนะ แล้วก็wheelbase ประมาณ 2,950 มิลลิเมตรเลย คันนี้ผู้ชมชาร์จไฟเต็มเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดประมาณ 550 ถึง 820 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ทำไมถึงพูด 2 ตัวเลข เพราะเขามีตัวมอเตอร์เดี่ยว มอเตอร์คู่ แล้วก็เป็นแบต 2 ขนาดนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวแรงสุดเนี่ยนะครับ พละกำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 572 กิโลวัตต์ torque เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 802 นิวตันเมตร0ถึง100นะครับ ตัวมอเตอร์คู่เนี่ยเคลมมาจากโรงงานนะอยู่ที่ประมาณ 2.74 วินาทีเท่านั้นเอง ถือว่าโหดมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นสีแดงใหม่ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยที่เปิดตัวมาเนี่ยจะมีสีขาว สีดำนะสีเบจ สีชมพูนะครับ แล้วก็สีออกแนวแบบสีฟ้าฟ้าพาสเทลพาสเทลนิดนึง แต่อันนี้เป็นสีแดงใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปไล่เรียงกัน นี่คือหน้าตาเขา นี่คือโลโก้ IM นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนี่ นะครับ LED เป็นแบบตัว sequential ด้วยนะเวลาเปิดระบบเนี่ยก็จะวิ่งนะฮะด้านล่างคือตัว IM Ultra Wide Horizon ด้วย ด้านหน้าตรงประมาณนี้ คุณดูสัดส่วนดิ เห็นป่ะ พอมันเป็นตัว IM5 เนี่ยผมรู้สึกว่าความ wide ความเตี้ย แล้วก็ความที่เขามีสัดส่วนเนี่ยผมว่าลงตัว แล้วก็เดี๋ยวพาไปลองนั่งด้วยนะครับว่าพอนั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเตี้ยไหมรู้สึกว่าอึดอัดไหม ด้านหน้ามีตัวกล้องรอบคันมาให้ แล้วก็จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะเซ็นเซอร์มีมาให้ครบ ด้านล่างก็จะเป็นชัตเตอร์เปิดปิดไฟฟ้าตามสไตล์รถไฟฟ้านะ IM High Performance Sensing Unit ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control Lane Keeping อะไรพวกเนี้ยเขามีระบบทั้งหมด แล้วก็ที่จีนเนี่ย จะเป็นตัวระบบนะฮะ Autopilot Level 2 Plus แล้วด้วย คือช่วยขับขี่ได้ เชื่อมต่อกับระบบจราจรกลางนะครับทำให้เวลาจอดติดไฟแดงนะฮะแล้วพอเป็นไฟเขียวเนี่ยรถจะสามารถเคลื่อนตัวออกไปอัตโนมัติได้โดยที่แบบคุณไม่ต้องไป active ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเลยนะฮะแล้วก็พวงมาลัยเลี้ยวให้อัตโนมัติ คือคุณตั้งนะฮะจุดหมายปลายทางไว้ที่เหลือรถขับให้ทั้งหมดนะครับนี่คือด้านหน้าเขาสีแดงนี่สวยเนาะ คันนี้เป็นตัวแรงนะ คุณจะได้ล้อแบบนี้เลย 24540 R20 สำหรับล้อคู่หน้า แล้วก็คาลิเปอร์เบรกเป็นตัว Conti ด้วยนะครับ ก็ให้มาครบเลยลวดลายประมาณนี้ แล้วก็ IM Vision มีพวกเนี่ยเรดาร์มีกล้องครบเลย ตรงนี้เพราะว่าระบบนะฮะต่างๆ ของรถภายในรถยนต์เนี่ยเยอะมากๆนะครับมีกล้อง Wide Angle Camera ด้านบนนะครับครบแล้วก็ด้านบนมีตัว LiDAR ด้วย ส่วนกล้องกระจกมองข้างก็จะมีนี้โอ้โห เรียกได้ว่ารอบคันเนี่ยจัดเต็มจริงๆขอบของตัว หน้าต่างจะเป็น สีแบบนี้ ไม่ได้เป็นแบบสีเงินจ๋าๆนะ คุณดูด้านข้างตัวรถ เห็นปะสัดส่วนลงตัวเลย คุณดู shape ตรงนี้ ใช้ได้ดูดิ สวยเลยผมชอบคันนี้อย่างหนึ่งตรงที่ดีไซน์เขาเนี่ยมีสัดส่วน ตั้งแต่หลังคานะครับลาดลงมาจนถึงเสา C เนี่ยจะมีความลาดเอียงมาตรงนี้แล้วก็จะมีตัว shape นะซึ่งสเปคล้อคู่หลังก็จะไม่เหมือนล้อคู่หน้า ล้อคู่หลังเนี่ยจะเป็นตัว 275 35 R20 เพราะฉะนั้นหน้ากว้างใหญ่กว่านะรองรับกับตัว ล้อที่มันมีขนาดใหญ่ทำให้รถเนี่ยมันดูจัดเต็ม นะด้านบนก็มีกล้องมีไฟเบรกด้วย3กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้านะครับฝาท้ายจะเป็นแบบนี้ LED บาร์ยาวตามสไตล์คล้ายๆ IM6 แล้วก็ที่ประเทศจีนเนี่ยเขาจะมีตัวหน้าจอมอนิเตอร์ LED แบบนี้ นี่น้องหมา คือผมคิดว่ามันตอบโจทย์มากนะ มันเป็นไฮไลท์จริงๆ แต่ถามว่าทำไมที่ไทยใช้ไม่ได้ เพราะว่าก็เป็นเรื่องของกฎหมายด้วยทำอะไรได้บ้างเนี่ยมีน้องแมว มีนี่โชว์ไว้ได้ด้วยนะครับว่าเป็นแบบ auto driving auto parking เพื่อให้คนด้านหลังเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยรถเนี่ยเปิดระบบอยู่เนี่ยแจ้งได้ทั้งหมด Happy Birthday ก็ได้ Happy New Year ก็ได้นะ มีลูกเล่นเยอะมากสามารถนะ setting ที่หน้าจอได้นี่ Happy Birthday นี่คือโลโก้เหมือนเดิม IM นะครับแล้วก็ L6 จริงๆเนี่ยตรงนี้เขียน L6 แต่ถ้าเกิดมาไทยเนี่ยจะเป็นชื่อ IM5 นั่นเองนะฮะเซ็นเซอร์มีมากล้องด้านหลังมีมาให้ครบ แล้วก็ฝาท้ายเวลาจะเปิดเหมือนตัว IM6 นะครับ ตรงไหนเอ่ยให้ทาย 3 วิ 1 2 3 ฝาท้ายกดตรงนี้ นี่คือด้านหลังเวลาเปิดออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดมาทั้งกระจกแบบนี้เลย พื้นที่เนี่ยก็จะเน้นความวายแบบนี้นะครับ เน้นวายด้านข้าง หลังคาจะเตี้ยๆนิดนึง วางของได้ประมาณนี้เนาะ นี่มี IM Max ก็ไฮไลท์ของรถเนี่ย ก็จะมีพวก IM Max อะคล้ายๆ MagSafe อะนะครับ เป็น accessory ไว้ติดพวกแม่หลงแม่เหล็กนะฮะอ่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือปิดไฟฟ้า แล้วก็ไฟท้ายไฟหน้าก็จะเป็น sequential อ่ะคุณดูด้านหลังตรงกันหน่อย ด้านหลังตรงเป็นไง เซ็กซี่มากดู รอดูผู้ชมว่าถ้าเกิดมาไทยแล้วเนี่ยนะฮะ ด้วยราคาผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ราคาสูงเท่าตัว SUV อ่ะนะอาจจะถูกกว่าหลักแสนนิดหน่อยอะไรแบบนี้ แต่ผมว่าน่าจะขี่ๆกันเรื่องราคา เรื่องดีไซน์ผมว่าผ่านเลย นะครับ จุดชาร์จไฟจะอยู่ฝั่งตรงนี้ ฝั่งซ้ายนี่ ด้านข้างตัวรถก็จะมีตัวกล้องครบเลยเห็นปะตรงนี้ก็มี ตรงนี้ NFC นะครับ ตัวการ์ด นี่คือตัวการ์ด NFC ของเขานะ ก็สามารถแตะตรงเสา B ได้ ดูข้างในนิดนึงผู้ชมว่า IM5 เป็นยังไงนะครับ นี่แผงประตูแบบนี้ บุนุ่มทั้งหมดนะกระจกเป็นกระจกคู่เป็น acoustic glass แล้วก็กระจกลงนะครับ one step ทั้งหมด นี่มือเปิดประตูที่ล็อกประตูทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างทุกจุดจะเป็นวัสดุนะฮะ soft touch แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะแบบเบาะขนมปังแบบนี้ พวงมาลัยก็เป็นทรงดูล้ำๆเลยนะครับ หน้าจอจะเป็นสกรีนยาวแบบนี้ แล้วคุณดูเรดาร์เขาจับ เห็นปะคนข้างหน้านะจับได้ทั้งหมด ลำโพงมีทั้งหมด 20 speaker นะครับ แล้วก็เกรดเครื่องเสียงถือว่าโอเค จอคนนั่งตอนหน้าก็จะเป็นอีกจอหนึ่งนะแยกออกจากกันการทำงาน ตรงกลางก็จะเป็นการปรับเรื่องของระบบการขับขี่ทุกอย่างนะเหมือนกันคือรถคันนี้ส่วนใหญ่อยู่ที่หน้าจอนะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายนะฮะยังเป็นก้านไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝนนะฝั่งขวาก้านเกียร์พร้อมกับระบบอัตโนมัติ เวลาจะใช้ก็double click แบบนี้ Wireless Charge นะครับเป็น 50 วัตต์ 1 จุด แล้วก็ตรงนี้คือที่วางการ์ดนะครับนี่ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่ง แล้วก็มีการปล่อยลมแอร์ได้ด้วยคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห น่าสนใจ น่าสนใจ
ความนี่เบียดอยู่กับพี่โค้กนี่แหละเบียดอยู่กับพี่โค้กนี่แหละนะครับช่วยกันทำมาหากินกันอยู่ตรงนี้
<laughs> กระจกด้านหลังนะฮะ
กระจกแคบนิดเดียวเอง
นิดเดียวนะพี่
ใช่ครับกระจกนี่เหมือน IM6 เลยมองไม่สะดวก
แล้วก็ อาที่บังแดดตรงนี้เป็นโค้งๆมีไฟ
มี เฮ้ยเท่เว้ย อันนี้โชคดีที่มี
สว่างอยู่
ฟิล์ม
นี่คือการนั่งนะครับ IM5 IM5 นะครับคุณดู นี่คือสรีระผมนะครับ มี ambient light มีอะไรครบ นั่งสบายอยู่นะ แต่รู้สึกว่ารถเตี้ยๆนิดหนึ่งตามสไตล์ซีดานนะครับ เหมือนคุณขับ Camry Accord อะไรประมาณนั้น sizing เดียวกัน ทีนี้ผมไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลังให้ดูกันนี้นะฮะว่ามันกว้างไหม ก่อนลงไปโชว์นิดนึง หลังคาจะเป็นกระจกแบบนี้เบาะโดยสารตอนหลังดูซิว่า IM5 เนี่ยนั่งสบายไหม นี่ กระจกเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังมีตัว Ambient Light มีที่ปรับนะฮะตัวเบาะอุ่นครบที่เปิดประตูสลักไฟฟ้า สังเกตแรกนะผู้ชมตัวพื้นเนี่ยน่าจะยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะคือทำให้รู้สึกว่าขามันอาจจะชันหรือเปล่าเดี๋ยวผมขึ้นไปลองนั่งให้ดูดูนะผมยืนปกตินะ เฮ้ยพื้นมันสูงนะแต่รู้สึกได้ว่าเบาะมันบุ๋มลงไปเยอะแล้วก็มีระยะเอนเยอะเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจได้แหละผู้ชมดูดิเห็นป่ะด้วยความที่ด้านล่างมันเป็นแบตอะมันเลยอาจจะทำให้ไม่ได้สะดวกสบายนักเนี่ยเห็นป่ะรู้สึกว่าพื้นมันชันไปหน่อยแต่เบาะนั่งสบายด้านหลังมีแอร์มี USB Type C 1 ตำแหน่งตระกูล IM เนี่ย IM Max เห็นป่ะเหมือนพวก MagSafe อะก็จะมี accessory เสริมนะครับในการติดเข้าไปแล้วก็จะมีสามารถ adapt พวกกล้องพวกมือถือพวกอะไรได้เยอะมากมายนะครับตัวเบาะหลัง ปรับแบบนี้นะฮะ ISOFIX มีที่เท้าแขนมีอะไรครบ นั่งสบายผู้ชมคือมันเอนเยอะนี่คือ IM5 นะครับและตัวแรงเขาคุณดูดิ572 กิโลวัตต์สูงถึง102.74 วิอ่ะ โคตรสุดเลยแต่ทรงดีคุณผู้ชมคือเป็นรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งที่ผมขับมาแล้วแหละนะ IM6 แล้วก็ IM5 เนี่ยที่ผมไปขับมาในสนามเขาเนี่ยเป็นรถที่ช่วงล่างโอเคเลยนิ่งแน่นพวงมาลัยเนี่ยนะไม่ได้มีความสั่นสะเทือนอะไรเลยนะครับลงจากรถ ปิดด้านหลังกันหน่อยนะครับ นี่คือทั้งหมดของ IM5 ที่เราจะได้เจอกันที่ไทยแน่นอนนะแต่เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเวอร์ชันมาไทยแล้วสเปคจะเป็นยังไงออปชันจะเป็นยังไงราคาจะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าชื่นชอบนะฮะคันนี้ลองมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยผมเชียร์ว่าอยากให้เขาเอา LED ตรงนี้ใส่มาให้ได้ให้มันถูกกฎหมายสักทีมันน่ารักจริงๆเห็นป่ะน้องหมา นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ